มาแกงก้ามาแล้วจ้า
คือตอนนี้เหล่า แอล จี บี ที ที่เล่น ROV เนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักมีมนี้ ล่าสุดวันก่อนฉันไปบอกเพื่อนชายแท้ว่าเฮ้ยขอเล่นฟาอันนะ นางงงจ้าหมายถึงตัวอะไร
เอ้า
ก็ตัวนี้ไงมากังก้าที่แปลว่าฟาอันอ่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซินดี้เก้าเก้าเก้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือว่าเมื่อคืนเนี่ย The Take Hormone เขาเพิ่งออกคลิปใหม่ก็เลยอดใจไม่ไหวมาเล่นฟาอันบ้างดีกว่า
ก็เลย
แต่ว่าคลิปนี้นะขอมาเล่นในโหมดธรรมดาบ้างดีกว่าเผื่อจะได้ช็อตเดินหลุดหลุดฮ่าฮ่าเล่นใน rank สูงมันไม่ค่อยมีคนเดินหลุดอ่ะไม่รู้จะพากอะไร อ่ะไปเลยกันเลยค่ะ เฮ้ย คือใครดู The Take Hormone บ้างตลกมาก พวกเธออยู่ทีมใครกันบ้างจ้า ส่วนซินดี้อะนะ โอ๊ยต้องทีมฟ้าอันอยู่แล้วจ้า ใส่สะโพกโยกย้ายขนาดนี้ เอาดีชิมาเดี่ยวนางคิดได้ไงอะว่าท่าเดินมันเหมือนฟ้าอัน ฉันเล่นเกมนี้มาสี่ปีฝ่าไม่เคยจะนึกถึงเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ร่มของฉันหงายท้องร้องเองไปแล้วจ้า เฮ้ย แล้วแกจะมายุ่งอะไรอะนี่ก็ว่าต่างคนต่างอยู่แล้วนะ
ค่ะ
หน่อยแน่นางตีรี่ชำเข้าหมาอย่ามาทำเป็นซ่านะ เดี๋ยวรอพี่มี skill ก่อนเถอะเดี๋ยวเจอแน่ นึกว่าจะแน่ก็ตามมาแค่เนี้ยฮะเถอะเอ้ยนึกว่าจะมีอะไรเฮ้ยนี่ไง skin คลิปนักสืบที่กดไว้ สามพันหนึ่งร้อย คูปองอ่ะสวยมะสวย แต่ด้วยความที่ว่าเราเล่นในโหมดธรรมดาใครจะเดินไปไหนก็ได้อยู่แล้ว ซึ่งซินดี้ก็เลือกที่จะมาเวทตามฉบับมากังกามาคนเดียวเลยจ้า roam หรออ๋อไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องมาก็ได้ คือเรามันก็สบายสบายชิวๆอยู่แล้วไงเนี่ยเซเนเทียไงท้องร้องเองปะส่วนพี่โอมาก็เอาคอนมาวิ่งทุบกะโหลกใส่ตีรี่เข้าอย่างจังแบบว่าหมอไม่ทันได้รับเย็บเอาแล้วนี่มาช็อตกระตุกอะไรอีกอะซีนน้องมีนะ
ตี
แต่ซีนน้องแย่มากแต่เหมือนว่าลุงแกจะไม่เหลืออะไรแล้วนอกจากหัวงอๆกับรอยยิ้มซึ่งฉันก็ไม่มีอะไรเหมือนกันจ้าสกง skill เออเอาเหอะโอ้โหแล้วก็มาล้อลอกหลบกันอยู่นั่นเออใครจะคิวก็คิวซินดี้ไปละ bye แล้วการเป็น mage ที่ดีก็คือเมินเพื่อนไปเลยค่ะจะตีมังกรก็แล้วแต่เพราะว่าเราอยากเห็น skin คลิปของเราจ้าเนี่ยสวยมากคือดูก็รู้ไงว่าเจ้าของไอดีนี้รวยมาก เออ แล้วช็อตนี้คือฉันยังไง เปรี้ยวซ่าไหมก็ไม่ใช่อะไรลืมไปเซนเทียมันมีล็อกไง เออ ก็คิดว่าไหว ไม่รู้จะแก้ตัวอะไรนอกจากคำว่ามั่นหน้ามั่นใจขอบคุณค่ะ
เออแต่ว่ามันไม่เป็นอะไรหรอกซินดี้คือเราก็เล่นชิลๆกันบ้างไงเราจะไปตึงอะไรกันตลอดเวลาอันนี้มันโหมดธรรมดานะเว้ย
เออจริง อันนี้เห็นด้วยเลยเล่นโหมดธรรมดาทีไรมีแต่คนพิมพ์ด่ากันให้แฟดอ่ะฉันก็ไม่เข้าใจ แบบว่าจริงจังกันเวอร์ไหมไปเล่น rank นู่นไปจะได้ได้ดาวด้วยเนาะโอ้ยแต่ช็อตนี้เทสองไม่ไหวนะเว้ย แต่ช็อตเนี้ยกำลังเห็นพี่นาคอสฟาดฟันกับเซเนเทียฟาอันสุดติ่งกระดิ่งแมวอย่างฉันก็มาแจมแล้วจ้า เอ้ยอะไรอะแกอย่าคิดว่าจะล้มฉันได้เป็นครั้งที่สองนะ ก็คงจะฝันไปก่อนละ <laughs> เอาดีถ้าไม่มีคนโฟกัสฟาอันขนาดนี้พี่ก็ฟรีจัดเลยสิครับน้อ
พรี
ง นี่รุ่งเรืองแกรู้ไหมว่าแกกำลังงัดอยู่กับใคร ฉันฟาอัน The Take Hormone Thailand you เคยดูไหม ถ้าไม่เคยดูก็ไปหาดูซะ
และในขณะที่ฉันกำลังแอบแซบ buff ฟ้าฝั่งตรงข้ามอย่างเพลิดเพลินตรงข้ามก็เดินมาเจอพอดี
ฝั่ง
เอ้า ถ้ามีน้ำใจกับคนไทยแน่นอนนะ ไม่อะ buff ฟ้าอันเนี้ยมันเป็นของแกหรอ ถ้ามันเป็นของแกมันก็ต้องมีชื่ออยู่ตรงคอเซ่เฮ้ยแล้วน้องชามข้าวหมาทำเป็นหล่อเท่คิดว่าจะปิดคิ้วพี่ได้หรอ มันก็ยังเร็วไปอีกร้อยปีละจ้า อะไรอะไรยูจิมาอะไรจ้าขาก็สั้นแถมยังไม่เจียมอีกสำหรับหน้า
อ้าวดีซินดี้อันนี้เราทำ challenge พูด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงปะวะ คือยังไม่ได้หยุดพูดเลยวันเนี้ย เออน่ะ อดทนต่อไปสิ้นเดือนก็เป็นอย่างนี้แหละจำไม่ได้หรือไงฮะ ยังไม่ชินอีกแล้วอ่ะ วันหนึ่งลงวันละห้าคลิปหกคลิปอ่ะ
และล่าสุดวันนี้ต้องลงเจ็ดคลิปไง
เออตราบใดที่ยังไม่ตายอ่ะก็ลงไปเถอะ แต่ว่าคนดูอาจจะดูไหวไหมอันนี้ก็ไม่รู้
เออพี่ๆคนดูคะดูกันไหวไหมอ่ะคอมเมนต์บอกกันหน่อยเร็วเฮ้ยแล้วนาคอสเนี่ยมันจะโหดไปไหนวะคือพี่มันแค่โหมดธรรมดาพี่จะตั้งใจเล่นอะไรขนาดนั้นนะฝั่งตรงข้ามร้องแล้วแกดูสกอร์รวมสิบแปดต่อสี่นี่ถ้าฉันไปฝั่งตรงข้ามนะฉันก็โดดออกนอก map แล้วจ้ะ
ไม่คือประเด็นทีมนู้นน่ะได้สี่ kill ใช่ปะได้มาจากแกแล้วสอง kill อะเอางี้
เอ้าก็แจกจ่ายความสุขให้ประชาชนไงลองคิดดูถ้าไม่มีใครตายฝั่งตรงข้ามจะมีกำลังใจเล่นเกมนี้ต่อไปนู่นก็ลบเกมแล้วอ่ะเนี่ยมาให้กำลังใจถึงได้บอกเลยพี่คะสู้ๆนะเกมเนี้ยมันไม่มีอะไรซับซ้อนหรอกค่ะไม่ชนะก็แพ้อ่ะมีแค่นั้นเย่แล้วในตอนนี้ทีมเราก็ได้รับ victory ไปแบบฟ้าอ้าว อ่ะถึงแม้ว่าตานี้จะไม่ค่อยได้เล่นโชว์เท่าไหร่แต่ว่าเรายังไงก็เน้นเดินเล่นจ้าก็เดินเล่นชิวๆโชว์ตัวไปเลยไงแต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าจะเติมเกมก็อย่าลืมร้านนี้
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกม ROV บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
เออว่าจะทำคลิปโบ๊บาลอนนานมากแล้วนะคะสำหรับ skin นี้คือไม่ว่าจะ stream กี่ครั้งก็จะมีคอมเมนต์เข้ามาถามกันตลอดว่าคิดเห็นยังไงกับ skin นี้ไม่คือตอนนี้คือเราใส่ skin แล้วถูกปะ
เออมันก็คล้ายกับของเดิมมากเลยนะมันมีอะไรเปลี่ยนไปวะอ๋อตัดผมโกนหนวดว่าสั้น
อ่ะโอเคได้เว้นหายใจหายคอกันบ้างเนาะคุณพี่เนาะ
เออเอาดียังมีใครคิดว่าซินดี้หายใจทางไหนหรือเปล่าอะแบบพูดรัวๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
คือจะบอกว่าฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกันกับทุกคนฉันฉันมีจมูกฉันฉันหายใจทางเหงือก
เออมันมีจริงเหรอวะ creator ที่พูดรัวๆจนไม่ได้หายใจอะไรแบบนั้นน่ะฉันว่ามันก็คงจะตายหาตาเถงคาโปรแกรมตัดคลิปไปละ
เออมันจะเป็นความสามารถพิเศษเกินไปหรือเปล่าอ่ะแบบพูดไม่ทันได้หายใจเลยอ่ะสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ย
เพ้อเจ้อไร้สาระสิ้นดี
แต่ว่าได้ข่าวเมื่อวานแกเพิ่งโพสต์คลิปหลุดไปใช่ไหมอ๋อ
คลิปเบื้องหลังในการทำคลิปของซินดี้อย่างนั้นน่ะเหรอ
ใช่ได้ข่าวว่าได้หลายขำเลยแหละ
เออจริงเบื้องหลังการตัดคลิปมันก็เป็นประมาณนั้นนั่นแหละ
ไหนเอามาให้ดูอีกทีนึงได้ไหมอะ
ไม่ต้องหรอกคือเอางี้ถ้าแกได้ตามดูคลิปฉันจริงๆอ่ะมันก็มีบ้างหลุด คิว ซี อ่ะงานรีบ
เอาแล้วของเดือนนี้เสร็จแล้วหรือยังเนี่ยมันจะเที่ยงคืนแล้วนะแก
ก็นี่ไงแม่พยายามอยู่เนี่ยเอาจริงอ้าปากไม่ขึ้นแล้ว
ฮะไอพวกชอบดองงานมันก็เป็นอย่างนี้แหละสมน้ำหน้ามันนะนะ
โอ้ยให้ทำไงได้ล่ะมันทำหลายอย่างอ่ะทั้ง stream ตัดคลิปไต่กอโอยใดๆงานบงงานบ้านก็ไม่มีคืออยากมีแฟนตอนนี้ขอใครก็ได้ที่แบบมาช่วยทำงานบ้านหาข้าวกินซักผ้าล้างจานถูบ้าน
คำพูดมากมายความหมายก็คืออยากมีผัว
แต่อลิซาเบธแกว่าป้าคนดูช่องฉันน่ะน่ารักชิบหายลงคลิปสามทุ่มสี่ทุ่มก็ยังมีคนดูอ่ะแถมลงรัวขนาดนี้
ไหนสารภาพมาสิที่รักมีใครตามดูอยู่ทุกคลิปบ้าง
ซินดี้ขอสัญญานะคะว่าเดือนหน้าจะไม่กองงานอย่างนี้แล้วซินดี้จะรีบทำตั้งแต่ต้นเดือนเลยค่ะถึงแม้ว่าต้นเดือนงานจะเยอะจะมีงานอื่นอะไรมากแค่ไหนซินดี้ก็จะต้องลงคลิป
ไม่แกแกพูดอย่างนี้มาหลายเดือนแล้วขอโอกาสได้ไหมล่ะคะคนดีเดี๋ยวซื้อรสดีให้เธอกิน
เออนั่งเล่นมาตั้งนานแล้ว skin นี้ก็มีความคล้ายที่เหมือนเดิมกับ skin original อะนะส่วนตัวฉันว่ามันก็แตกต่างอยู่นะถึงแม้ว่ามันจะโทนสีเดียวกันแต่ว่ามันดูหนุ่มขึ้นเยอะเลยอะถ้าเทียบกับ skin original แต่ว่าเฮ้ย
เออแกแกถ้าเกิดว่าเราพูดรัวๆติดกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขนาดนี้เรามีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งกล่องเสียงอะไรอย่างนี้ได้ปะ
เอาดีฉันก็ว่าเป็นไปได้นะแต่ว่า
ไม่เลือกงานก็ไม่ยากจนปะวะอลิซาเบธ
ไม่ใช่อะไรก็คือว่าเราหาเงินไปเพื่อที่จะเอาไปให้หมออีกทีนึงนั่นแหละเอออันนั้นก็ไม่เถียงคุณพ่อฉันสอนมาว่าทำงานหนักเท่าไหร่ก็เอาไปคืนหมอหมดอันเนี้ยน่าจะจริงเพราะฉะนั้นเราต้องมีแฟนนะคะการมีแฟนเนี่ยจะได้ช่วยให้เราทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิตดีขึ้นใช่ไหมใช่ไหม
จริง โอ้ยคำพูดมากมายความหมายก็คืออยากมีผัว
ไม่คือเราคลิปนี้เราจะไม่พากย์เกมเลยเหรอ
ก็พากไปตั้งหลายคลิปแล้วจะพูดคุยชิวๆกันบ้างไม่ได้หรือไง
ไม่คือเผื่อคนดูเขาอยากรู้จักซินดี้มากขึ้นไงเออใช่ปะแบบ
อะไรที่มันนอกเหนือจากเรื่องงานเรื่องเกมอะไรเงี้ย
อ้าวเออเอลสูอยู่ตรงนี้เหรอเนี่ยโอเคงั้นเสร็จฉันละบาย
เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะช็อตนี้พี่เคนทำอะไรวะพุ่งแต่พุ่งไม่ถึง
ก็อารมณ์เหมือนกับเพลงคิดแต่ไม่ถึงคิดคิดแต่ไม่ถึงเธอ
เฮ้ยเอาดีแกะเชื่อมโยงร้อยคะแนนเต็ม
และนางเอลสูเนี่ยมันเห็นหน้าพวกเราเป็นไม่ได้
แต่หารู้ไหมว่าชะตาหัวของแกมันจะหลุดแล้ว
เอออลิซาเบธฝากพากยาวๆด้วยเลยละกันนะฉันไปก่อนละ
อ้าวเฮ้ยจะหนีไปไหนอ่ะก็มาช่วยกันพากก่อนดิ
เออพากๆไปก่อน
เอ้าเยนี่อ่ะนางอ้อยมาเอาอะไร
เอ๊ะเกมนี้เหมือนจะเล่นคนเดียวเลยไหม
ไม่ไม่ใช่อะไรคือเพื่อนเราเขาอยากให้เรารีวิว skin นี้แบบสะใจไปเลยไง
แล้วแก๊งของเราก็ใช้จังหวะนี้เอาป้อมบนแล้วก็โยกมาดันเลนกลางต่อแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเหมือนจะเกิดแล้วฉันที่เพิ่งเกิดมาใหม่จากนรกก็มาเอา dark ตัวนี้เลยแบบว่าอยากรีบๆจบแล้วจะไปนอน
เฮ้ยซินดี้ทำตัวเหมือนพวกไม่เคยนอนไปได้
น้อยแกรู้ไหมว่าช่วงนี้ฉันนอนแค่วันละสามชั่วโมงเองนะ
อ้าวแล้วทำไมไม่หลับไม่นอนล่ะเอาเวลาไปคุยกับผู้ชายคนไหนอีกอะ
ไม่ได้คุยหรอกค่ะเวลาไปไต่กอไร้สาระนี่ไงลงคลิปไปคนก็แทบจะไม่ดูฉันฉันเหนื่อยฉันอยากหยุด
เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วว่าไม่ต้องไปไต่กออะไรหรอกบ้าบอนู่นอยู่แรงแพทคนดูชอบคนดูก็ดูเยอะเอาเวลา บ้าบออะไรไปไต่กองวันละสิบยี่สิบชั่วโมงนอนก็นอนน้อยคลิปก็ดองตัดไม่ทันโอ๊ะทำไปทำไมอะ
ไม่ฉันก็แค่หวังฉันก็แค่หวังว่ามันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในช่องไปบ้างแต่ก็ไม่มีนะคะแต่ว่าอยากมีแฟนนะ
คำพูดมากมายความหมายคืออยากมีผัว
นี่แล้วถ้าฝั่งตรงข้ามมันจะล้มลงไปสี่แบบนี้ก็จบบ้านเถอะพี่
แล้วแกมีอะไรอยากจะพูดทิ้งท้ายไหมซินดี้
แกพูดเหมือนคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของค่ำคืนนี้แต่ว่าอยากมีผัวอยากมีผัวนะคะ
เฮ้ยทำดีๆเราเป็นดาราอยากมีพงอยากมีผัวอะไรอ่ะพูดจา
เออใช่ค่ะอันนั้นน่ะมันก็แค่มุกนะแบบว่าอรรถรส
แล้ววันนี้เราจะต้องล่ำลาคนดูเป็นครั้งที่เท่าไหร่ดี
ไม่รู้เหมือนกันว่ะอลิซาเบธอืมครั้งที่เท่าไหร่แล้ววะ
เออไม่รู้แหละเดี๋ยวก็เจอกันอีกอยู่ดีอ่ะเอาเป็นว่าตามไปดูคลิปหน้ากันด้วยนะใครไม่ตามไปดูจะขอสาปแช่งให้ไม่มีผัวเหมือนซินดี้
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะคุณพี่ไปเจอกันต่อคลิปหน้านะบ๊ายบาย